ช่วงนี้มาดูเรื่องของการรื้อซากตึกสตงกันหน่อย ซึ่งผู้ว่าชัชชาติเองก็ออกมาบอกยืนยันนะว่าไม่ได้มีดราม่าอะไรทั้งนั้น ทางกทมเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อาจจะมีแค่ช่วง
ค่ะ เออ
รัฐมนตรีก็ได้เรียก
แรกๆวันสองวันแรกแหละที่อาจจะผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารบ้างเพราะว่า
ท่านปลัดและท่านรองธิดา ไปสอบถาม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย
ถามว่าต้องการอะไรเพิ่ม
ต้องเร่งมือในการที่จะค้นหาผู้ที่อาจจะรอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ตึก
อืม
แต่ว่ายืนยันว่าเดี๋ยวจะพยายามเคลียร์ให้ได้ในสิ้นเดือนเมษายนนี้ แต่อาจจะไม่ใช่เส้นตายนะ
ค่ะ
เพราะว่าที่สุดแล้วอาจจะต้องดูเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเป็นสำคัญนะคะ
สิ้นเดือนเมษายนก็ โอ้โฮ
เหลืออีกไม่กี่วันนะสิบวัน
ประมาณสิบวันอืม
อืมนะคะคือมันมีประเด็นเกิดขึ้นมาคุณผู้ชมหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการตั้งคำถามถึงเรื่องของการเก็บหลักฐาน แล้วก็มีข่าวว่าเอ๊ะกทมไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ยืนยันนะคะว่าทางกทมเองให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะอยากจะให้เก็บหลักฐานไปให้ได้มากที่สุดเหมือนกันเพื่อที่จะหาบุคคลมารับผิดชอบกับเรื่องนี้แต่อย่างที่บอกไปยอมรับว่า สองสาม วันแรกเนี่ยมันต้องเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตก่อนก็เลยอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการสื่อสารแต่ว่ากทมให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายแน่นอนอย่างเช่นเมื่อวานก็มีเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมืองมาทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานย้ำว่าไม่มีดราม่านะคะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเข้าใจกันเป็นอย่างดีค่ะ
หลักการคือว่าการเก็บหลักฐานเนี่ยเราเองไม่ได้เชี่ยวชาญเพราะเรามีหน้าที่ในการหาผู้ที่ติดอยู่ท่านหลักการคือต้องมีเจ้าที่ของกรมโยธาธิการเนี่ยมาอยู่กับเราว่าท่านอยากได้ชิ้นไหนก็ให้ชี้เลยถ้าชี้ปุ๊บก็มีสองวิธีคือดึงออกมาแล้วก็ coring คือเก็บคอนกรีตหรือว่าเอาเหล็กเก็บไว้หรือไม่ก็เอาชิ้นส่วนเนี่ยไปอายัดเป็นของกลางเลย
นี่แหละท่านถึงบอกว่าจริงๆอยากให้มาอยู่หน้างานด้วยกันเลยแล้วก็อันไหนต้องการจะเก็บเป็นหลักฐานก็คือจะได้เก็บนะตอนนั้นเลยนะคะส่วนเรื่องของการรื้อซากตึกปัจจุบันอย่างที่บอกความสูงมันลดลงมาแล้วนะคะจากโซน
ค่ะ
A กับโซน D เนี่ยตอนนี้เหลือประมาณ สิบสอง เมตรแล้วก็โซน B กับโซน D เหลือประมาณ สิบ เมตรจากที่วันแรกๆเนี่ยอยู่ในระดับ ยี่สิบหก เมตรแต่คุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่งานง่ายๆอยู่ดี
โอ้โฮ อืม
สิบ เมตรก็ยังตึกหลายชั้นอยู่ดีนะคะก็กำลังพยายามเร่งมือกันอย่างเต็มที่ในการที่จะรื้อซากให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้แต่อย่างที่บอกว่าไม่ใช่เส้นตายนะว่าต้องสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเอาเป็นเป้าหมายละกันตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากจะเคลียร์ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนเมษายน
ค่ะ อืม แล้วดูสิ ที่เห็นในภาพเนี่ย ทั้งเศษคอนกรีต เศษปูน
แท่งเหล็กอะเนาะ
เศษเหล็ก
อืม
ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยใหญ่ ๆ ทั้งนั้นนะ ต้องใช้เครื่องจักรใหญ่ในการเคลื่อนย้ายอะ
ค่ะ
โอ้โฮ เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างยากลำบากจริง ๆ อันนี้เห็นใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับบุคคลหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นคนงานชาวเมียนมาชื่อว่าในมินหม่องอายุ สี่สิบสาม ปี
ค่ะ
ในมินหม่องเขามีความสำคัญยังไง เขาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะ
อืม
ออกมาเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ บอกว่าวันนั้นที่เกิดตึกถล่มอ่ะ เขาทำงานอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า อยู่กับเพื่อนร่วมงานประมาณ สิบสี่ คน พอเกิดแผ่นดินไหวนะคะ เพื่อนๆก็มารวมกลุ่มกัน แต่ตัวเองตอนนั้นน่ะอยู่ที่โซนด้านหลังที่ติดกับลานจอดรถ ไม่ไกลจากกลุ่มเพื่อนมากนัก เขาคิดแล้วตอนนั้นน่ะเขาไม่รอดแน่ๆ จากนั้นก็เริ่มมีเศษปูนหล่นใส่หัว จากเศษเล็กๆ เริ่มเป็นแผ่นปูนขนาดใหญ่
อุ้ย
หลังจากนั้นไม่ถึงสองนาทีค่ะ เกิดตึกถล่มลงมา รู้ตัวอีกทีก็คือลงมานอนอยู่ข้างล่างแล้ว มีแผลที่ศีรษะแล้วก็เลือดท่วมเลยนะคะเขาพยายามที่จะดันตัวออกมา ภาพเหตุการณ์วันนั้นน่ะยังติดตาจำไม่ลืมเลยค่ะ
ตอนตอนที่ตึกถล่มเนี่ยก็คือศีรษะได้รับบาดเจ็บแล้วได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันมีเลือดท่วมออกมาแล้วเขาก็เลยบอกว่า ต้องออกไป ต้องออกไปให้ได้แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือดออกเยอะขนาดนี้ยังไงก็ไม่รอดแน่ๆเมื่อเขาจะออกมาเนี่ยขาสองข้างอ่ะมันก็จมอยู่กับซากซีเมนต์เพราะฉะนั้นเขาก็ดึงขาออกมาแล้วก็ทำให้กางเกงขาดออกไป อ่าแล้วก็ดึงดึงขาออกมาเสร็จแล้วก็มันก็หาช่องว่างที่จะมุดออกมาแต่ช่องว่างที่มุดออกมามันศีรษะเขาอะมันพ้นแต่ร่างกายเขาใหญ่เกินไปแบบนี้ทำให้เขามุดออกมาแล้วก็ได้รับบาดแผลตามลำลำตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
โอ้โห
ตอนที่เกิดเหตุตึกถล่มเนี่ยเราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะคนที่เขาจะรอดชีวิตเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่อยู่บริเวณชั้นไหน
ค่ะ เออบางทีอาจจะชั้นล่างๆพอเริ่มแบบเห็นมีเศษปงเศษปูนอาจจะวิ่งออกมาจากตึกได้ทันอะไรแบบนี้นะคะแต่นี่คืออยู่ชั้นยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า อยู่ชั้น ยี่สิบเก้า แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่โซนฝั่งลานจอดรถหรือเปล่าที่อาจจะเป็นจุดที่เหมือนมันอาจจะแข็งแรงกว่า
อืม อืม
โซนฝั่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้ถล่มลงมานะคะ
ค่ะ เออแต่นี่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะเพราะว่าตัวก็ติดอยู่อะไรแบบนี้แต่ก็ยังถือว่าเคราะห์ดีที่รอดชีวิตมาได้นะคะ
ก็ อืม ค่ะเอาก็ดีใจกับพี่เขาด้วยกับนาทีชีวิตที่ผ่านมาได้นะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ